หนังสือเฮาเบิดแล้วเด้เนาะ หนังสือบ่ได้ พิมพ์อีกบ่ยายน้อย ฮะ สิได้จัดพิมพ์อีกเด้ ลองไปถามราคา คุยกันกับอาจารย์ลาวีวันเด้อ ว่าราคาเท่าใดเท่าใด หามีผู้อยากร่วมพิมพ์ โอ้คือเฮ็ดหลายอย่างแต่เฮานี่ เออครัวอีก ต่อเติมครัวตัวนั้นอีกมาเก็บของ กุฏิอีกสี่หลัง พิมพ์หนังสืออีก หลายอย่างถึง หลังที่ซื้อบ่ได้เฮ็ดแต่ว่า เอ่อได้ขนมาต้องต้องหารถไปเอา หลังนั้น เรื่องคณะ เพื่อ มันบ่พอกันล่ะนี่ มีคนขอเขามาบักหลายอยู่ เออ ให้อีแต้วประสาทนี่ล่ะเป็นผู้ประสานงานเรา เออทั้งประสาททั้งบ้าพร้อม อีอีอีห่าก็เลย เออหลายคนเข้าใจว่าบัวแก้วนั่นอยู่ในวัดเฮาเด้นะ ว่าว่าตอนนั้นยังว่าอยู่ในอำนาจบ่แม่นเด้มันอยู่ภาคใต้พุ่นเด้อีปราสาทนั่น เออ มันอยู่อิหยังก็ สุราษฎร์เนาะ มันอยู่ภาคแสงสุราษฎร์พุ่นเด้ เออ บางคนเข้าใจว่ามันอยู่นี่ พูน มันกรีดยางอยู่แต่มันพุ่นปราสาทอยู่ผู้เดียวมันพุ่น เออ บางคนก็ว่าจะขอเฟซบัวแก้วปราสาทด้วยค่ะว่าซั่นเออดีแล้วล่ะถูกแล้ว อีปราสาท นั่นแหละนามสกุลมันปราสาทเด้อปราสาทจริงๆ เออ คนกับปราสาทพร้อม หนังสือเบิดแล้ว แต่ว่า พยายาม จัดพิมพ์ใหม่อยู่ดอก เฮาก็มีทุนมาแล้วล่ะมื้อนี้เฮามีมีทุนสำหรับพิมพ์หนังสือแล้ว ห้าพัน อยู่ เออเป็นเป็นต้นทุนมาพวกมาตรการสิน เออมาเฮ็ดทุนสำหรับพิมพ์หนังสือ เป็นเป็นหัวโจก สักซาสุวางใดบ่จักชื่อไผก็บ่ได้ ในกลุ่มนั้นบ่จักดอก ก็สิรู้จักกับพุ่นล่ะผู้สิรู้จัก ผู้เขาเว้ากันนั่นล่ะ ผู้ปึกพุ่นพอรู้จักผู้เขาเว้ากันอยู่ จังว่า คือหลายอย่างเฮ็ดแท้เนาะ คุยกันก่อนเด้อเพิ่นสิเอาเหลือ เท่าใดหรือคำเก่าหั่นนะ มันคือสิง่ายขึ้นเก่าอยู่เพราะว่ามันมีแม่พิมพ์มันก็แห้งแล้ว แล้วเร็วอยู่ดอก สำหรับผู้รออยู่นั่นก็อย่าใจร้อน เอออย่าใจร้อน ได้อยู่ดอก เอาพุทโธน่ะเข้ามาแทนเอา ดีกว่าหนังสืออีกตัวเนาะ เอาพุทโธมาใส่แทนเราดีกว่าหนังสืออีกซั่นดอก ภาวนาไว้มันจังว่าเร่าร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองเด้บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเด้อ อย่าไปมีความหวังว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งสิทำให้เจ้าของพ้นทุกข์ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่การกำหนดของเฮาเอง เออ เฮาเว้าว่าหลายคนที่เว้าว่าบ่แม่นเฮาเว้า เออ เลือกเกิดบ่ได้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของอดีตเราสิมาจม มาลำพึงลำพันลำไรหยังกับมันในตอนนี้ฉะนั้นถ้าอยากเลือกเกิดได้ ก็เฮ็ดเอาตอนนี้ชาตินี้ปัจจุบันนี้ เออจะเป็นหยังทำบุญมากๆเออจะเป็นหยังให้ทำบุญเอามากๆ แล้วจังว่าสำหรับเฮามันบ่อยากเกิด แล้วก็บ่อยากเป็นหยังอีก สำหรับผู้อยากเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ก็ศึกษาเอาแนวทางผู้ใดอยากเป็นพระพุทธเจ้า ก็ศึกษาแนวทางของพระโพธิสัตว์เอา ผู้ใดอยากเป็นพระปัจเจกผู้ใดอยากเป็นสาวกก็ศึกษาเอาอยากเป็นหยังก็เฮ็ดเอา บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเฮ็ดให้เด้อขึ้นอยู่กับเจ้าของล้วนๆบ่ได้เกี่ยวกับผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายบ่ได้เกี่ยวกับฤกษ์งามยามดีดวงดวงดวงดาวอิหยังก็แล้วแต่ บ่ได้เกี่ยวกับวันเกิดบ่ได้เกี่ยวกับปีเกิดวันเดือนปีเกิดสิไปมีคุณค่าอิหยัง คุณค่าของคนแท้ๆอยู่กับการกระทำของเฮาต่างหาก ผู้ใดอยากไปเป็นเปรตไปเป็นสัตว์นรกไปเป็นอสุรกายด่าพ่อตีแม่ เออ ลักของคนนั้นลักของคนนี้เอาเฮาสอนเบิดทุกหลักสูตรเด้หลักสูตรไปนรกเฮาก็สอนมันเด้เอาก็เลือกเอาเด้อซั่น ถ้าบ่สอนมันก็เฮ็ดเป็นอยู่ ยากหยัง ผู้ใดสิไปสวรรค์ก็ให้ทานรักษาศีลก็ว่าไป รักษาศีล ภาวนาไปผู้อยากสงบผู้ใดอยาก เอ่ออยู่ในภพก็เข้าฌานให้มันได้ ผู้ใดอยาก พ้นทุกข์ไปเลยก็บ่ต้องคิด ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวเฮาเองบ่ได้ขึ้นกับบุคคลผู้อื่น อย่างว่านั่นแหละ แต่ว่าสิพูดถึงว่า ในฌานแต่ละขั้นแต่ละตอนของมัน ในสมาธิ แต่ละขั้นแต่ละตอนของมันล้วนแล้วแต่เป็นเครื่อง ข่มกิเลสได้ เป็นเครื่องระงับดับอารมณ์ร้อนต่างๆได้ เฮาบ่ถึงว่าจะต้อง เข้าฌานสี่หรืออัปปนาสมาธิหรือสมาบัติอันใดอันหนึ่งก็สร้าง บ่แม่นว่าต้องได้เบิดทุกอย่างจังสิบรรลุได้ ความจริงนั่นน่ะ มันสามารถบรรลุได้ทุกขั้นแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยความสงบ คำว่าความสงบคือปราศจากการคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นถ้าอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแล้วจะมีอารมณ์สู่ความโกรธอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงมันสิปนกันอยู่ในหั้น ฉะนั้นวิธีระงับดับ ความคิดได้ในระดับหนึ่งสงบได้ในระดับหนึ่งเออ ก็คือสงบด้วยคำบริกรรมพุทโธนั่นเอง พุทโธสิบ่มีอารมณ์ เออ ทุกคนเข้าใจตั้งใจ ในขณะที่เราทำการทำงานอยู่เฮ็ดหยังอยู่ก็สร้างกินข้าวอยู่ก็สร้างอาบน้ำอยู่ก็ตาม พุทโธพุทโธนึกอยู่ในใจไปเรื่อยๆนั่นแหละความสงบมันก็เกิดขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้ ทางปัญญามันจะเกิดขึ้นแบบใด พูดถึงความสงบในระดับหนึ่งในระดับสอง บ่ต้องให้มันถึงว่าสูงสุดก็ได้ดอกแต่ว่าก็ต้องอาศัยความสงบเด้ ถ้าบ่อาศัยความสงบถ้าบ่อาศัยความมีอารมณ์ว่าง ในขณะใดขณะหนึ่งมันก็ยากอยู่สิคิดเอาบ่ได้ต้องอาศัยความสงบ เมื่อมีความสงบเกิดแล้วสมาธิมันสิตั้งมั่น ตั้งมั่นมากตั้งมั่นน้อยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเฮ็ดเอาเอง เรื่องของปัญญาเป็นเรื่องกระทบ เมื่อมีอารมณ์ความรู้สึกที่ เกลียดโมโหโกรธผู้นั้นผู้นี้จังซี่นี่แหละให้หันเข้ามาว่า ถ้าคำว่าปัญญานี่เพิ่นว่ารอบรู้ในกองสังขารรู้ต่อทันความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ แล้วเฮา ต้องพยายามเห็นโทษของความรู้สึกนึกคิดในอารมณ์ที่บ่ดีในอารมณ์โกรธ ในอารมณ์อันนี้คือให้ละออกซะก่อนเรียกว่ามันเป็นอกุศลเข้ามาแล้ว อย่างจงตั้งใจ วิธีละอกุศลที่บ่คิดน้อมนำเข้ามาเพื่อให้เกิดอารมณ์ก็คือภาวนาไว้พุทโธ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  การคำคิดของเฮานี่คำคิดนี่คิดถึงพุทโธนี่ เออมันก็สามารถระงับ ดับ ความรู้สึกตัวนั้นค่อยๆขาดออกเองดอกพุทโธไปเรื่อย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 ถ้าเฮาทั้งศูนย์อยู่แล้วทั้งคิดอยู่แล้วในในความอยากตีอยากฆ่าอยากหวังทำลายทำลายเขานั่นยิ่ง ยิ่งหนักเข้าไปอีกฉะนั้นการลดหย่อนผ่อนทุเลาเบาบางลงคือการภาวนาพุทโธนั่นเอง เออแต่มันสูนแห้งๆโมโหแห้งๆสูดหายใจเข้าเต็มปอดเต็มลิ้นปี่ เออ สูดหายใจเรากั้นใจไว้มันใจจะขาด ปล่อยลมออกมาสูดเข้าอีกกั้นใจไว้สองเทื่อสามเทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อก็แล้วแต่ เออหลังจากนั้นมาก็พุทโธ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 เอาความคิดนี่ไปคิดถึงพุทโธอย่าไปคิดถึงเรื่องราวที่มันเกิดเรื่องราวที่มันกำลังโมโหเรียกว่าละอกุศล เมื่อความสงบ ในระดับหนึ่งลงได้แล้ว ก็สามารถคิดเห็นโทษของมันดอกความโกรธทั้งหลายบ่ไปเผาไหม้ไผได้เผาไหม้เจ้าของเอง อารมณ์นี้ ย่อมไปสู่มีมีระยะคติภพเอิ้นว่านรกอารมณ์โกรธให้ละอกุศลออกซะก่อนอารมณ์โกรธอารมณ์โลภ ต่างๆนี่ถ้ามัน อย่าเพิ่งให้มันหลง พุทโธไว้ก่อนมันก็หยุดยั้งได้ พุทโธเป็นคำกลางๆบ่มีความรู้สึกนึกคิด ในในความโกรธบ่มีความรู้สึกคิดในความโลภในความหลงอีหยังดอกมันจะเป็นคำกลางๆนี่มันเป็นว่างอุเบกขาโดยการคิดได้ก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวนี้มันคิดพุทโธไว้ ส่วนเรื่องปัญญาก็ถ้ารอบรู้แล้วความคิดทั้งหลายเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดภพ มีความรู้สึกโมโหนั่นไปไปสู่ภพของนรกล่ะ มีความ รู้สึกอยากได้ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งใคร่ครวญจนเห็นภาพจินตนาการไปเบิด อารมณ์อันนี้เป็นอารมณ์โลภเป็นอารมณ์ของเปรตเป็นว่าหิวบ่มือเมืองพ่อเปรตแปลว่าผู้หิวกระหาย ผู้ไม่อิ่มผู้ไม่เต็มผู้พร่องอยู่ผู้ขวนขวายผู้ดิ้นรนเปรตนี่แปลได้หลายอย่างนั่นแหละ อย่างสั้น ฉะนั้นเราพยายามที่สิระงับมันโดยการ คิดถึงพุทโธนั่นเอง แต่คิดถึงได้ภาพพร้อมทั้งดีแล้ว ภาพอะไรก็ภาพพระพุทธรูปนั่นแหละพระพุทธเจ้านั่นแหละ คิดถึงได้ภาพพร้อมก็ดีมันสิคอย เรียกว่าเอาหลายๆอย่างมาปิดประตูมันปิดประตูตาโดยการจำภาพ จำภาพพระ ปิดประตูตา มัน เวลาคิดผู้อื่นมันก็ยังคิดถึงภาพรูปร่างหน้าตาเขาได้ตัว เนาะนี่สิน โดยเฉพาะคิดถึงผู้อื่นได้ว่ามันคิดถึงฮิปโปเนาเด้ มันมันจะใส่ภาพมันได้เลยนี่ มันขึ้นอืดแล้ว มันขึ้นอืดแต่อยู่มันก็ยังบ่ยังอยู่แล้ว มันต้องหาแนวคำ คำรถนี้ยังอยู่ว่าธรรมดาเด้ คำบักใหญ่กันเด้ พยายามเอา คำบริกรรมพุทโธนั่นแหละ คำภาวนาพุทโธหรือคิดถึง คิดถึง การคิดความคิดสติจับไว้กับคำนี้พุทโธ ตาคือเอาพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพนับถือมาเป็นเครื่องควบคุมตา ควบคุมหูโดยการนึกถึงบทสวดมนต์นั้นนี้ที่เคยได้ยินได้ฟังหรือเคยมาสวดเองตาหูจมูก ควบคุมมันไว้ จะให้มันออกไปทางอกุศล บ่ต้องว่า เจ้าของสิบ่มีสิทธิ์บรรลุดอกบรรลุได้เบิดนั่นแหละ ทุกคนเกิดเป็นมนุษย์เสมอภาค ถ้าน้อมจิตเข้ามาทางธรรมแล้วมันเห็นทางทั้งเบิดในการบรรลุ แล้วก็อย่าไปเครียดมัน เฮ็ดไปเรื่อยๆถึงเวลามันเป็นมันสิเป็นของมันเองดอกแนวนั้น มันสิเป็นโดยบ่รู้สึกโตดอกนา เวลามันเป็นหมายถึงสงบจังซี่มันก็ สงบจังใดนี่คือเฮานอนนี่แหละ นอนปั๊บลงหลับเดี๋ยวนี้หลับเดี๋ยวนี้เอ้าแต่มันหลับซะล่ะเพราะว่ามันคาคิด มันบ่ใช่นอสอนนวลจันทร์ <laughs> แล้วก็นี่แล้วก็นี่เอาแม่ก็หลับเนาะคุ้มอยู่เบิดคืนก็บ่หลับเบิดคืนเด้ เออนี่มันก็นอนไปเรื่อยๆแล้วก็หลับเอง นี่คือการความสงบอันเกิดจากการที่เฮามาทำสมาธิอานาปานสติ ตัวนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆจับอยู่แต่แค่ลมล่ะอิหยังสิเกิดขึ้นก็ตามจะไปคิดเข้ามาอย่างที่ว่านั่นแหละ เออมันเสียงหยังสิดังก็สร้างจะไปคิดเข้ามา เออสิได้กลิ่นหยังก็สร้างจะไปคิดเข้ามา เออนี่อยู่ในความรู้สึกลมเข้าลมออกนี่พอเวลามันสิสงบมันสงบเองดอก ที่เห็นแต่ละคนถามมานั่นน่ะยังเป็นคำถามที่ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดเกิดขึ้นแค่เฉพาะอยู่ในบ้านอยู่ในเฮือนซ้ำมันบ่เป็นตาย้านจักเม็ดพอส่ำนั้นน่ะ เออก็คือพวกเฮาอยู่ในป่า เฮาในป่าในถ้ำในผาเฮาไปหม้องหั้นหม้องนี้เออตามป่าช้าจังซี่ หูยมัน มันบ่แม่นปีติอันที่ว่าอันพูดถึงว่าต่างๆนานาที่เฮาเคยได้ยินได้ฟังมาได้เป็นมานั่นน่ะ เออพวกฝึกอยู่ในบ้านมันก็แค่อาการปีติมันยังบ่ผ่านแล้วของเฮามันบ่แม่นที่ เออลมวือว่าวือว่ามาป่าไม้หักปัวป่าลงมา บางเที่ยคือฝนตกอีหลีเนี่ยบ่แม่น ในขณะนั้น เว้ามันหลายครั้งบ่ว่าแต่ครั้งหนึ่งเอออาจสิเว้าในตอนนึงจะจำได้อยู่ว่า ฝนนี่ว่าตกแห้งคัก ในในในตอนเฮาย่างอยู่นั่นเดินจงกรมได้นี่เดินจงกรม ฝนตกแห้งลมก็ลมฟ้าก็พาอยู่เปี้ยเปี้ยอยู่ เปี้ยใกล้ๆของนี่เด้ แต่ว่าเฮาตั้งสัจจะเอาไว้แล้วถ้าเทียนบ่เบิด ถ้าเทียนบ่เบิดกูบ่ออกตายก็ตาย นี่คือเฮาตั้งตัวนี้เฮาขจัดออกแล้วในความ กังวลใดๆทั้งสิ้น เออ ผ้าก็คือมันพาอยู่กกอยู่หม้องเฮาย่างนี่แหละเปียงเปียงอยู่ แต่ว่าเฮาบ่นำก็คิดมาว่า มันสิถือกูบ่นอ ย้านหรือหยังก็แล้วแต่ถ้าบ่มีการคิดแล้วมันบ่มีความรู้สึกอย่างอื่นเข้ามาปนดอก เพราะว่าเฮาย่างเฉพาะในพุทโธนั่น ย่างอยู่นี่ก้าวขวา เหยียบปึ๊บแล้วก็เป็นพุทเหยียบซ้ายมันก็เป็นโธพุทโธพุทโธพุทโธอาการปีติเกิดขึ้นวูบวูบวาบวาบ หูก็หูยินเสียงเปี้ยงปังเปี้ยงปังมานี่ แต่ว่ามันบ่เก็บเข้ามาคิดเลยสบาย นั่น และถ้าไปเจอความรู้สึกจังซั่นไปเจอไอ้เหตุการณ์จังซั่น มันสิบ่ซักตายว่านี่ซ้ำไปนั่งอยู่ในเฮือนก็ยังย้านอยู่นี่เนาะตา นั่งอยู่ในเฮือนก็ยังย้านอยู่ว่านี่แหม นี่เขามันบ่ได้อยู่ในเฮือนในซ่านบ่มีไผเลยที่อยู่แถวนั้นอยู่เทิงปลายภูเขา เปี้ยงเปี้ยงลงมาอยู่ เออ ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าผ่า เฮาก็บ่เซา บัดนี้มันเซาเองจักว่าล่ะ ฝนมันเซาเอาเองฟ้ามันเซาเอาเอง ต่อมาจักมันแสงหยังแล้ววาบมาหาเฮา วูบไปมื่นตาคักๆนี่เด้บ่ได้ไปหลับตาเด้ วูบมาวาบมา เนี่ยคือเฮาบ่สนใจมันมันมันข้างๆนี่แหละบ่ได้ไกล เออมันแนบเฮาไปนี่แหละพุ่งพุ่นพุ่งพี่นี่ เอออันนี้เป็นความจริง แต่ว่าเฮาบ่เก็บเข้ามาคิดเพราะนั่นดับเลยบ่จะคือคือดับหยังดับอารมณ์ความรู้สึกในความหวาดหวั่นครั่นคร้านสะดุ้งสยองเฮาอยู่ในพุทโธตลอดเออก้าวเท้าไปนี่นะ บางมื้อ ลมมาแห้งๆ เป็นกกไม้ง่าไม้หักหักใส่เฮาคักๆนี่เด้ เป็นต้นไม้หักใส่คักๆนี่เด้ แต่ว่าเฮาสิเต้นออกบ่ ก็มันโสแล้วแต่ว่าคำว่าโส เทียนเล่มนั้นได้อยู่สามชั่วโมงเทียนเล่มนั้นประมาณ โสแล้วหักอ้วลงมาใส่จังซี่ ก็สร้างก็บ่เห็นว่ามันสิถูกหยังเพราะว่าเฮาบ่นำของสิ่งเหล่านั้นมาคิดเนี่ย บ่บ่เข้ามาคิดเลยแล้วแต่มึงสิเป็นแล้วนี่มันโสตั้งแต่เริ่มตั้งสัจจะเอาไว้ล่ะ อย่างน้อยๆก็เทียนบ่เบิดสิบ่เลิก เออตายก็คือตายนี่มันคิดไว้ซับนี้แล้วมันว่างเลยบัดนี้มันมันว่างเบิดแล้วก็เฮ็ดไป กินเหม็นเน่าบัดนี้โอ้ยเหม็นเน่ามาจากทางใดล่ะ เบิดทุกอย่างเบิดทุกเหม็นเบิดทุกเน่านั่นแหละ บ่ต้องห่วงเลย วัวปะแล้วว่าเอาขาห้อยงาไม้ลงมาบัดนี้ เออห้อยบ่ห้อยธรรมดามันเอาหน้ามาส้นเฮานี่แหม เฮาย่างเด้ มันเอาหน้ามาส้นเฮาธรรมดาบ่ ถ้าเฮาบ่คิด บ่มีสิ่งใดเฮ็ดหยังเฮาได้เลยมันเข้ามาในคิดนี่เองฉะนั้นพยายาม หยุดคิด โดยการคิดใหม่ คือคือจะคิดเอาสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้น กายสัมผัสสัมพันธ์มาเพื่อมันเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่ต้องคิด นี่แหละมันต้องโสตายเด้บ่แม่น มาเว้าอันสำนึงเด้นั่งอยู่เรือนแท้ๆยังสิไปย้านหยังภาษาจังซั่น เนาะสาให้ไตซื่อๆเอออยู่มันมาจากอันแม่ไข่มันก็ลองฟักอยู่นั่นมันคือมาไตดีบ่รู้จัก <laughs> เราไปตามประสบการณ์ที่เป็นมาเรื่อยนะเนี่ย <coughs> เดินจงกรม เหม็นเน่า ขามันคือห้อยจากงาไม้ที่ว่าหักลงมานั่น แล้วเสือกเอาหน้ามาตำเฮานี่เด้ บ่ตำจากว่า แต่เฮาเห็นนี่เป็นของจริง ก็เฮาคิดว่าสิ่งนี้บ่มีเฮาก็ย่างพาไปเลยก็ยังว่าอยู่ ไปเลยย่างบ่เห็นหยังอีกสารพัดแต่สิเฮ็ด อืมเป็นน้ำอยู่ทางข้างก็มีเป็นเครื่องย่างอยู่กลางทะเลนี่ แล้วแต่มันสิเฮ็ดเฮ็ดไปโลดกูบ่คิด อ้าวก็ยังบอกว่าถ้าเทียนบ่เบิดกูบ่เซาตายก็คือตายจะฆ่าก็ฆ่าที่ดีคือกันกูจังบ่ได้เฒ่าตายพุ่นแหล้วมันคิดไปพุ่นเด้มันสำบายแฮงเด้ เออมันสละตอนนั้นไปแล้วดีคือกันจังบ่ได้ป่วยยังบ่ได้เฒ่าตายบัดนี้ป้าก็ แต่ของยังหนุ่มอยู่เนาะ ก็เป็นสั้นตัวเอามันโซแม่มันมันถิ่มแม่ จังซั่นโอ้ยหลายอย่างงูก็มีบัดนี้ มันแม่นงูธรรมดานี่ติบักใหญ่ห้าหกตามนี่เพิ่นเบิ่งมา ย่างพาไปเลยบ่มีหยัง เนี่ย แต่เป็นพวกเฮานี่บ่สัตว์ดึดๆดัดเขาแล้วบ่ เนาะ มาอ้าปากซะ อยู่ทางหน้าทางกลมๆทางเฮาย่างไปนี่ มันธรรมดาบ่ เออ ฮ่าฮ่าอยู่น่ะปากเหม็นคือหยังนี่บักห่างก็เลย เออ ตาวักใหญ่ ถ้ามาปั้นเดี๋ยวตามันแดงๆอยู่ แล้วก็อ้าปากฮ่าใส่เฮาแม่เหม็นมึงบ่แปรงฟันบ่วะ โอ้ย แขวก็ซากออกมาแขวแหลมๆมันแขวงูธรรมดานั่นแหละ แล้วแขวทั้งหน้าคือแขวคนว่ามึงบ่แปรงฟันบ่วะ อยู่นั่นแลบลิ้นพอ ลิ้นยาวๆพุ่นเด้บ่ธรรมดา ก็ย่างไปเฮากำหนดไว้แล้วว่าเฮาสิย่างสุดหัวสุดหางอยู่แล้วเฮาก็ย่างไปตามมันแหละก็บ่เห็นว่ามันบ่มีตัวตนซ้ำนะ เด้แต่ว่าทุกคนมันบ่แม่นเรื่องเล่นๆมันบ่แม่นเรื่องสิมาเว้าเอาแบบนั้นแบบนี้เด้บ่แม่นเรื่องสิมาคิดเอาเด้ ต้องเป็นเองต้องไปเห็นไปรู้เข้าใจไปเอาเอง เออต้องพาความรู้สึกหวาดหวั่นคลานคลามความย้านสยดสยองต้องพา เออเฮ็ดจังได๋สิบ่ย้านก็อย่าคิดตัว ง่ายบ่เนาะ เออก็อย่าคิดว่ามันมี ก็อย่าคิดว่ามันได้กินนั่นเนี่ยมันได้อยู่แต่ว่ามันบ่คิดเข้ามาเหม็นแมงแท้บ่ได้คิด ออกมานั่งแล้วจึงมาเว้าทีหลังรู้จักบ่ล่ะคือนี่มันเลิกแล้ว บางมื้อมันมันบ่เป็นจังซั่นดี ขนาดเทียนเบิดแล้วมันก็ยังย่าง เห็นทางเสยเด้อสิบอกให้เด้อปานย่างกลางเว็นเด้อ เออนั่นแหละบางมื้อเป็นจังซั่นจักมันแกล้งมันบ่ฮู้เมื่อ เออ เข้าใจว่ามันนั่นบัดเขาไปนอนเขาได้มาปลุกไปบิณฑบาตจัก ขนาดนั้นเด้ มันหลงลืมวันเวลาลืมนั่นไปเลยเด้ นั่นแหละคือมันบ่คิดขนาดนั้นแหละ เพิ่นก็ขึ้นมาปลุกเอาแหละ นอนตายยังอยู่ว่าซั่นโอ้ยบ่ได้นอนตาย มันหากะนอน ไปแล้วบัดนี้มีเบิดนั่นล่ะ นั่นแหละเว้าเพื่อให้มาเทียบกันเอาบัดนี้ระหว่างสิ่งที่เฮา มาเจอ มาเห็นนิดๆหน่อยๆนี่คือมาบอกแค่ความรู้สึกนิดหน่อยในอาการปีตินี่ เออไปเทียบเบิ่งกับเพิ่นดูให้มันเกิดกำลังใจตัว เอออ้าวเพิ่นก็คนตัวกูก็คนตัวมันก็เฮ็ดได้คือกันตัวมันเป็น ย้านแต่มึงผู้เดียวมึงสิตายแต่มึงผู้เดียวบอกว่าว้าวจมได้เจ้าของนี่ล่ะเว้ยเนาะ เอออยู่นั่งอยู่ในเรือนปิดประตูมิดชิดดีบ่ดีเปิดพัดลมเบื่อเบื่ออยู่แท้ เออ อาการขนหัวลุกแล้วผู้ที่ผีเจ้ากรรมนายเวรมาเอาบุญนำกูว่านะโอ้ย ระดับเขาเอิ้นปัญญาอ่อนเถอะ เออปัญญามันอ่อนคิดไปทางบ่ดี เออแต่ปัญญาแก่มันก็พุทโธพุทโธรั่วเขารั่วเขามันก็บ่ได้คิดถึงตัวย่านเขาคักๆมันนั่นเพิบไปของมันเองดอกนา เข้าใจว่าล่ะ ไปพอ
สาธุ